เราจะทำยังไงดีนั้นเราลงไปให้มัมมี่ช่วยไหมโอเคอ้าไมง่ได้หอกัตรงไหนนมันกัดตรงนี้ตงนี้ตรงนี้ตรตรนี้ตรนี้นี้เให้งันเดี๋ยวมะมี่จะขึ้นไปช่วยเดี๋ยวมะมี่ขึ้นไปเรียกแดนก่อน เดี๋ยวมาไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคไหมออโอเคอะคุณลูกไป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 อะไรคะยูตรงนี้ครับตรงนี้เลยยูต้องหัวดาด้าครับมาแล้วค่ะกำลังก้าวหนอก้าวหนอ <c oughs> มนเสียแล้ว,วดิจะจบแล้วเนาะคมามี โอ้มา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 ไหนล้ะจัดการให้เลยจัดการนห้งเนาะตรงไหนล่าชีสีนี้นลืขึ้นไปแล้วลาดจังเลยมัมว่าการตียุงวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราต้องมีอะไรคะมีสะอะไรสบู่สบู่แี่สติค่า ไม่ใช้สบู่มองว่าเราฆ่าเขาไม่ได้เรามาแผ่เมตตากันดีกว่าัดเฮ้ยทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้นหายใจด้วยรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ทัยทั้งสิ้นเธอเดี๋ยวเราหลับตาแผ่เมตตาให้น้องยุง 1นาะทีแล้วลูกลืมตาได้ค่ะตอนนี้ลูกพร้อมนอนแล้วค่ะไปนอนได้เลยเอะลมจะนอนยังไงเดี๋ยวยุงก็เดยวยุงก็จะกัดอีกอโอ้ยสบายมากเลยลูกไม่โดนกัดแล้วเพราะวันนี้เนี่ยเอาชิลทอ็อกซ์เครื่องไล่ย,ยุงไฟฟ้านี่เสียบไว้ในห้องลูกเรียบร้อยแล้ว ยุงไม่กัดแน่นอนค่ะคุณลูกมีเพียงแค่เสียบปลั๊กนะคะแล้วก็เปิดสวิตช์ปรับระดับความแรงของน้ํายาได้ถึง3ระดับเพื่อให้เหมาะกับขนาดของห้องแล้วก็ปริมาณของอยุงในห้องหูลูกค่ะปลอดภัยสําหรับลูกแน่นอนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวอย่างย็งี้แก่ฟฟ้าถก้ยเราะว่าชีย์ทอกเนี่ยไล่ยุงได้จริงนะ พวกเราเนี่ยลองกันมาหลากหลายยี่ห้อแล้วแต่ว่าตัว s h i l l Talk นี่แหละคือตอบโจทย์ที่สุดเลยนะลูกๆใช้งานง่ายไรยุงมากวนใจแถมประหยัดด้วยนะครับหลับสบายปกป้องต่อเนื่องตลอดคืนนะลูกนอนหลับฝันดีไม่มียุงมากวนใจเลยแถมตื่นขึ้นมาตอนเช้าลูกจะรู้สึกแบบสดชื่นมากๆมีความสุขกับผิวเนี่ยที่ไม่ได้โดนยุงกัด คนเป็นแม่อย่างมัมเนี่ยก็อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดสําหรับลูกเลยเพราะว่าเราจะได้ตื่นมาสดชื่นพร้อมออกไปทํากิจกรรมดีๆในทุกวันไม่มีตุ่ไม่มียุงเลยลอา